คุณเศรษฐาทวีสินเนื่องในโอกาสวันครูเนี่ยนะฮะที่ท่านนายกให้คำขวัญวันครูนะฮะใจความสำคัญบอกว่าครูคือผู้นำความรู้ทั้งจากในตำราและจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาถ่ายทอดให้กับศิษย์งานของครูในโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้จึงไม่ใช่แค่การสอนหนังสือให้ความรู้ตามตำราแต่ครูยังต้องใส่ใจสอนวิธีคิดและวิธีจัดการกับข้อมูลที่มีอยู่อย่างหลากหลายเพื่อให้ศิษย์สามารถจัดระเบียบความคิดได้รวมถึงเติบโตขึ้นเป็นคนที่มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเองอย่างมีคุณภาพ สำหรับนายกรัฐมนตรีครูคือผู้สร้าง และผู้ให้สร้าง คือ ขอไปครูคือผู้สร้างและผู้ให้นะฮะ สร้างคือสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับสังคมให้ก็คือให้หลักคิดแก่ผู้คนเพื่อนำไปต่อยอดได้จึงขอมอบคำขวัญวันครูประจำปี 67 ว่า นะฮะครูวางฐานคิด ส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์ครับ